สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ชาวลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีเมษ การงานมั่นคง มีโอกาสได้รับงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นหรือได้รับผิดชอบการงานมากขึ้น ท่านมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะมีชื่อเสียง ท่านจะมีเครดิต เป็นที่ยอมรับ แต่ต้องระวังความเครียดที่จะเกิดขึ้นจากการทำงาน ขอให้รอบคอบแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ การเงิน ชาวลัคนาราศีเมษมีเข้ามาขอให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ ในช่วงนี้ชาวเมษต้องระวังเป็นอย่างมาก มีรายจ่ายใช้เกินตัวค่ะ เกินกำลังในช่วงที่ไม่ควรจ่าย ขอให้คิดให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจใช้จ่ายอะไรออกไปนะคะ อย่าพึ่งรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ ความหมายก็คือขี่ช้างตับจับตั๊กแตนนะคะ ลงทุนเยอะได้ผล น้อยนิดเดียวอะค่ะ เข้าใจนะคะชาวลัคนาราศีเมษ มีกรอนเตือนสติให้กับชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะคะ มีสลึงพึงรักษาอย่าให้ขาด ผู้ฉลาดย่อมรู้ไว้ให้เหมาะสม ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามอารมณ์จะตรอมตรมตราบใดใช้ไม่ประมาณนะคะ ความรักชาวลัคนาราศีเมษ คนโสดท่านจะมีโอกาสพบรักใหม่ในที่ทำงาน แต่ต้องระวังคนที่มีเจ้าของนะคะ เขาไม่ได้ติดป้ายเอาไว้ต้องดูดีๆนะคะ อย่าเผลอใจ อย่าเผลอใจ คนที่มีคู่แล้วจะได้รับความร่วมมือช่วยเหลือจากคู่ครอง และก็ร่วมด้วยช่วยกันกับคู่ครอง มีโอกาสที่คนรู้ที่คนรักหรือคู่ครองของท่านจะมาช่วยเหลือท่านในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่การงาน โชคลาภยังไม่ค่อยโดดเด่น ส่วนใหญ่มาจากหน้าที่การงานนะคะ ตัวเลขที่พอจะเสี่ยงได้ก็พอมีค่ะ ต- ตัวเลขเกี่ยวกับ คุณพ่อหรือเกี่ยวกับคู่ครอง ข้อควรระวังให้ระวังการตัดสินใจของตัวเองมีโอกาสผิดพลาดได้ในช่วงระหว่างเดือนนี้ท่านมีโอกาสเดินทางไกลอย่าเพิ่งเร่งรีบเกินไปนะคะ ระวังจะผิดใจกับเพื่อนในที่ทำงานด้วยมีปากเสียงได้ให้หลีกเลี่ยงการปะทะ ผิดใจกับผู้ใหญ่ หวังจะทำสิ่งใดก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนล่วงหน้าเสมอนะคะหรือท่านอาจจะถูกแย่งชิงผลงานก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้หมออ้อยก็จะขอฝากคลิป สิบสอง ราศีใน YouTube ของหมออ้อยด้วยนะคะชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับหมออ้อยด้วยนะคะช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาราศีให้ฟรีหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรอำนวยอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีเมษเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านโภคทรัพย์มหาลาภต่างๆมากองเงินทองไหลมาเทมาตลอดปีตลอดไปสวัสดีค่ะ